ถอดบทเรียนชีวิต ถึงคิวนักแข่งรถคนดังไอดอลยอดนักบิ๊กไบค์ของไทยเบนซ์อัครกิจวโรจน์เจริญเดช หรือเบนซ์ เรซซิ่งซึ่งล่าสุดพิธีกรแมทธิวดีนแห่งรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซีคนดัง One Day with Matthew ทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า ชวนคุยตีซีเปิดใจถึงเรื่องราวหักมุมจุดเปลี่ยนในชีวิต ก่อนพากันไปซิ่งสุดมันณสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยามาฮ่าไรดิ้งอะคาเดมี่ จังหวัดสมุทรปราการโดยหนุ่มเบนซ์ เรซซิ่งเปิดใจเรื่องความเร็วที่เพิ่งเข้าใจคำว่าอันตรายเมื่อได้เป็นพ่อคน เริ่มแข่งรายการแรกตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีครับเกือบจะ ยี่สิบ ปีมาแล้วรู้ตัวว่าชอบมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่อนุบาลเลยครับเราเห็นทุกวันตั้งแต่เด็กก็ชอบตั้งแต่ตอนนั้นพอมีโอกาสลงแข่งก็ตอนอายุ สิบแปด ปีแต่ความจริงแล้วที่บ้านเขาห้ามมาตลอดเลยไม่เคยให้ขี่เลยครับ พอมาวันนี้เราโตมาได้เป็นพ่อคนก็เพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกว่ามันอันตรายมากบทเรียนที่ผ่านมาสามปีไม่ได้เจอหน้าลูกเลยเสียใจมากครับเราควรจะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทตอนนั้น ต้องยอมรับว่า เราวัยรุ่นอยู่เราใช้ชีวิตแบบสุดโต่ง เพื่อนที่ไหนใครเข้าหาเราก็ไม่ได้แยกคัดกรองอย่างดีเป็นบทเรียนให้กับตัวเองว่าควรใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบรู้จักคบหาคนการสูญเสียอิสรภาพเวลาเงินทองทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลยครับ การมีคดีมันทำให้เราเข้าใจถึงความทุกข์พอเราเข้าไปอยู่ในจุดที่มันแย่ที่สุดมาแล้ว เราก็ได้เห็นว่าชีวิตเรามันมีคุณค่าแค่ไหนจากที่เมื่อก่อนเราไปซิ่งขี่รถเร็วโดยที่ไม่กลัวตายแต่ทุกวันนี้แค่ขี่ไปกินข้าวเรายังระวังเลยแล้วต่อให้เราระวังดีแค่ไหนเราก็ไม่รู้ว่ารอบข้างเขาขี่ประมาทหรือเปล่าพยายามมีสติอยู่ตลอดครับอันนี้สำคัญมากทุกวันนี้ยังตื่นเต้นกับโมเมนต์วันพ่อที่เรซซิ่งเขาเอาพวงมาลัยมาไหว้เราอยู่เลยครับ หลังจากนี้จะกลับมาลงแข่งอีกไหม มี feel ที่คิดถึงรถเหมือนกันครับอยากจะบิดมากเสี้ยนคันเร่งมากหัวเราะแต่ห่างหายไปนานก็คงต้องรื้อฟื้นกันก่อนอาจจะต้องปรับเรื่องของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆที่เราไม่ใช้นานการไปขี่การเลี้ยวอะไรต่างๆใช้แรงเยอะมากถ้าเรากลับไปอาจจะยังฝืดๆอยู่บ้างพอได้จับรถบ่อยๆคิดว่าน่าจะเข้ามือเหมือนเดิมในเร็วๆนี้ครับ